สวัสดีท่านผู้ที่เข้ามารับชมกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Clicker Party Simulator นะฮะ map map นี้เนี่ยมันก็จะให้เราคลิกครับ คลิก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 แบบนี้ฮะ เพื่อที่จะได้รับการค่าการคลิกนะ เยอะๆ แล้วก็เอามาซื้อสัตว์เลี้ยงทางนี้ฮะ โอ้มีแมวอะไรนะ มันชื่อแมวอะไรนะ ป๊อปปี้ ป๊อปเปอร์ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่า ตรงนี้ครับ มาซื้อไข่นะฮะ ตรงนี้ แล้วเมื่อได้ไข่ตรงนี้ครับ สมมุติว่าได้ตัวตัวที่ซ้ำๆกันเนี่ย หลายๆตัวนะครับ ก็เอามาฟิวชั่นกันได้นะ โดยการที่ตรงนี้ครับ มีสัตว์แบบนี้ครับ นี่ฮะ สิบตัวนะครับ มันก็จะทำการรวมร่างครับ เป็น golden ฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะ ปึ๊บ อ่ะ พอเป็น golden เสร็จปุ๊บ golden แล้วทำอะไรต่อฮะ golden แล้วก็ทำเป็น shiny ได้นะฮะ พอ shiny เสร็จปุ๊บก็ทำเป็น toxic ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้อย่างละสิบตัวเหมือนกันนะ อ่ะ แล้วก็คลิกกันไปเรื่อยๆครับ อ้าว ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ เมื่อคลิกไปเยอะๆแล้วนะครับ มันก็จะมีการปลดล็อกการผ่านด่านนะฮะ ก็คืออยู่ทางนี้เลย นี่ฮะ ตอนนี้ผมปลดล็อกไปเกือบหมดแล้วนะ เหลือแค่ดินแดนใหม่ครับ ที่มันเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเมื่อสักพักใหญ่ๆนี่เองนะฮะ อันนี้เลย อ่ะ เนี่ยครับ ก็คลิกไปเรื่อยๆครับ มันก็จะปลดล็อกตรงนี้ให้ นี่ไง นี่ครับ มันจะมีตรงนี้บอกมาตรงนี้เลยเนี่ย ปาร์ตี้ตรงนี้ ปุ๊บ อ่ามันก็จะเนี่ยครับ ปลดล็อก ปลดล็อกเสร็จปุ๊บ มันจะเอาค่าการ rebirth ของเราเนี่ย เราจะ rebirth ได้นะ ก็อยู่ที่ตรงนี้ฮะ นี่เลย พอ rebirth ไปปุ๊บ มันจะได้ gem นะฮะทุกคน อ้าว เกิดอะไรขึ้น อัปเดตอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ อะไรเนี่ย ปุ๊บเข้ามา ตอนนี้ฮะทุกคนหลุดออกมาอยู่นี่กันหมดเลยนะครับ อ่ะ น่าจะมีอะไรอัปเดตอีกละ เดี๋ยวเรามาต่อกันก่อนดีกว่านะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรเนี่ย เมื่อสักครู่นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นนะว่าตรงนี้เนี่ยของผมเนี่ยผ่านไปหมดแล้ว แล้วมันก็ไม่มี อ่าเขาเรียกอะไร ไม่มีการคลิกบอกนะครับว่า แต่ละประตูแต่ละด่านเนี่ยใช้การคลิกเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยอัปเดตมาอย่างตะเกียะที่หลุดกันหมดทุกคนนะ ก็มีตัวเลขในนี้บอกขึ้นมาว่า ใช้การคลิกเท่าไหร่นะครับ ถึงจะผ่านด่านเข้ามาได้นะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ เมื่อเรานะครับ rebirth นะฮะ มันก็จะได้ gem นะครับ gem นี้เอามาทำอะไรได้นะครับ gem ก็มาเอามาอัปเกรดนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อ่ะ มา มาดูในส่วนของอัปเกรดครับ อัปเกรดกับ shop จะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ อัปเกรดกับ shop shop นี่จะเป็นพวกสินค้า Robux นะครับทุกคน นี่ฮะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย game pass นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ในส่วนของอัปเกรด จะใช้ gem ตรงนี้นะครับ มาอัปเกรดฮะ แต่ผมจะแนะนำนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดว่าทุกคน rebirth จนได้เงินประมาณสัก หนึ่งร้อย เค นะครับ ให้มาปลดล็อกตัวนี้ก่อน อ่า ก็คือการทำ auto click นั่นเองครับ auto click พอเรากดล็อกตรงนี้ได้แล้วนะ นี่ตรง robot ตรงนี้ ปุ๊บ คราวนี้เรามาดูที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ มันจะเปิด เปิดได้ ปุ๊บแบบนี้ แล้วเลขของเรามันก็จะพุ่งไปนะฮะ พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆๆแต่ตอนนี้เนี่ยมันหน่วย หน่วยมันสูงนะฮะ อ่ะ อาจจะไม่เห็นชัด เดี๋ยวผมขอไปละลาย ละลายการคลิกทิ้งก่อน นี่ฮะ ผมจะซื้อตัวนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเปิดทีละตัวก็ได้นะครับ หรือเปิดทีละสามก็ได้ หรือจะเปิดแบบ auto ก็ได้นะครับ เปิด auto เนี่ย มันจะเปิดทีละสามฟอง ไป ปึ๊บเข้าไป เปิมอ่า ได้ระดับ rare มาด้วย ได้อะไรอีก ได้ epic ฮะ อ่า หมดแล้ว โอเค หมดแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดนะ ปึ๊บ เห็นปะมันจะไปของมันเรื่อยๆเลย ตรงนี้ ใช้ค่าการ rebirth นะครับ มาอัปเกรดได้นะ อัปเกรดตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การคูณที่มากขึ้นนั่นเองครับ ตอนนี้ใช้อีกแค่ สี่สิบแปดจุดสี่แปด บี นะครับ ในการอัปเกรดนะอ่ะผมจะอัปเกรดให้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะลดไป ดูนะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ จะลดไปอ่ะเต็มแล้ว ตอนนี้ใช้แปด trillion ไม่พอ อ่า ไม่พอ ก็จะประมาณนี้นะฮะ มาดูในส่วนต่อไปครับของการอัปเกรดนะครับ ตะกี้เราดูกันที่ auto กันไปแล้วนะ robot auto ไปแล้ว คราวนี้เรามันมันมี trade ให้เพื่อนได้ด้วยนะ มี trading ให้เพื่อนได้ด้วยนี่ก็ trade ให้เราให้เรา trade กับเพื่อนได้ แต่ตอนนี้นี่ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคนในเซิร์ฟนะอ่ะช่างมันก่อน มาดูในอัปเกรดต่อไปนะครับ อัปเกรดต่อไปอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการคลิกอ่าที่มันแบบหลายทีมากขึ้นนะครับอันนี้เพิ่ม gem เพิ่ม speed ในการเดินนะฮะ แล้วก็เพิ่มการกระโดดนะกระโดดสูงขึ้นปึ๊บ อ่า ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ อัตราการ rebirth ตรงนี้ครับ rebirth เพิ่มขึ้นก็คือปุ่ม rebirth เพิ่มขึ้นนั่นเองก็คือพวกนี้ฮะ ที่แรกเนี่ยมันมีไม่กี่ปุ่มหรอกครับ แล้วก็ผมก็ซื้อเพิ่มมาอัปเกรดเรื่อยมานะ จนแบบโอ้โหเยอะมากเลยตอนนี้ อ่ะ อันต่อไปครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นเพิ่มช่องเก็บของของอ่าเวลาเราเปิดไข่นะครับ เปิดเปิดไข่เนี่ยก็คือจะมีช่องมากขึ้นนั่นเองฮะ ตอนนี้ของผมเนี่ยก็มีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ สามสิบสองทับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตอนนี้ผมใส่สัตว์เลี้ยงได้เจ็ดตัวเลยนะฮะ อ่ะมาดูต่อฮะ ตรงนี้ครับเป็นการเพิ่ม lucky ฮะในการให้ได้ตัว epic ตัว legend มากขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทำให้ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นสามตัวนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันใส่ได้แค่สี่ตัวนะฮะ แต่ว่าผมใส่ได้อีกสามก็กลายเป็นเจ็ดตัวอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็การทำ golden นะ แล้วก็นี้จะเป็นการเพิ่มเลเวลของสัตว์เลี้ยงนะครับ การเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงทำได้ยังไงครับ การเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงทำได้แบบนี้ครับผม นี่เลยอ้าว นี่ฮะสัตว์เลี้ยงตอนนี้เนี่ยอ่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ อ่า เอ็กซ์ พี ของมันเนี่ยอยู่ที่สองร้อยหกสิบสามนะครับทับ หนึ่งพัน แต่ว่าตอนนี้เราเปิด auto click นะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะเพิ่มแต่คลิกตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้เลเวลเพิ่มให้เราคลิกเองครับ แบบนี้เห็นไหมฮะอ่าเดี๋ยวผมจะปิด auto click ก่อน ปึ๊บ อ่ะดูกันชัดๆนะฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะคลิกเอง คลิกเองจะเป็นในลักษณะของ อย่างนี้อย่างนี้เลยนี่เห็นไหมมันจะมี มันจะมีตัวนี้ขึ้นมานี่ครับแบบที่เราคลิกแบบนี้นะ อ่าแล้วสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันก็จะได้อัตราการคลิกกับ นี่เลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองส่วนเลเวลนั้นเพิ่มแล้วมันจะได้อะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้สังเกตมันนะแต่ตอนนี้คือผมไม่ค่อยได้สนใจในการคลิกเพราะว่าผมต้องการสัตว์เลี้ยงด่านที่มันเทพๆกว่านี้ครับแล้วค่อยมาคลิกแล้วดูผลทีเดียวนะฮะ โอเคจบไปนะครับกับตรงนี้นะต่อไปครับไอ้วงล้อตรงนี้วงล้อตรงนี้เนี่ยมันจะมาบ่อยมากเลยฮะแล้วมีโอกาสครับจะได้สัตว์เลี้ยงเทพๆแบบตัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็มีนะเดมอน นี่ครับสัตว์เลี้ยงของมันแต่มีโอกาส ได้ยากมากฮะอ่ะมีตอนนี้ผมสปินฟรีหนึ่งครั้งจะลองดูครับปึ๊บ พอกดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องให้เราหยุดด้วยนะ หนึ่ง สอง สามปึ๊บ ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิดนึงอีกนิดนึงดิโอ้โห เสียดายฮะอีกนิดเดียวเองแค่กับ กระจึงเดียวอะฮะท่านผู้ชม โอ้เสียดายเสียดายผมยังไม่เคยได้เลยนะแล้วผมอยากได้มันมากๆนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ว่า ดูสิ ช้ำใจเหลือเกินฮะ อีกนิดเดียวจริงๆครับโอ้ โอเคก็จะประมาณนี้นะกับแบบแบบนี้อ้อใช่ครับสัตว์เลี้ยงของผมผมใช้อยู่นะไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้ผมใช้อยู่นะครับนี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมซ่อนมันไว้นะครับซ่อนไว้โดยปุ่มนี้ครับนี่ฮะ คือตะกี้ผมอัดคลิปไงมันก็เลยแบบจะเยอะก็เลยนะฮะต้องซ่อนไว้ก่อน แต่ตอนนี้มันเอ๊ะ เหมือนไม่ขึ้นขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมลองก่อนปึ๊บ อ่ะ Quick Base อ่ะนี่ฮะออกมาแล้วสัตว์เลี้ยงของผม ถ้าคลิกตอนนี้ก็ โอ้โหจะขึ้นแบบรัวๆเลย นี่แบบนี้เลยนะฮะขึ้นแบบรัวๆโอเคในสำหรับวันนี้นะครับกับ map แบบนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็น map ที่สนุกนะสนุกมากๆแล้วก็ยังมีอะไรให้ศึกษาอีกเยอะเลยนะครับถ้าใครอยากรู้ใครอยากลองแล้วใครอยากเทพขนาดไหนเนี่ยก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับที่ map แบบนี้ครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะฮะ แล้วสำหรับใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปใหม่ของผมเนี่ยจะลงทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบุยบุย